สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่เจมส์สัวัสดีครับ
บ เย้นะฮะแน่นอนนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MellowPOP นะคะแล้ววันนี้เราอยู่กับ TayNew ยินดีต้อนรับพี่เตพี่นิวเข้าสู่ MellowPOP ด้วยนะค
ครับผมยินดีเหมือน
ครับผม
ะ
กันครับที่ได้มาครับ
มาวันนี้ต้องมาสัมภาษณ์กันนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็แบบว่าเป็นการมาเยือน MellowPOP อีกครั้งหนึ่งของพี่เตพี่นิวเนาะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่ได้มาเฉยๆไม่ได้มาให้หายคิดถึงแต่มาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะเกิดขึ้นด้วย
ครับ อือฮึ ครับผม
ข่าวดีมาบอกด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ ใช้เรียกเขาโปรเจกต์เหมือนต่อยอดความสำเร็จมาดีกว่า ก็คือแบบด้วยซีรีส์
ค่ะ
Cherry Magic เพิ่ง on จบไปใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนอยากตอบแทนแฟนๆ
อืม
ทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอด 12 EP แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดีย
ค่ะ
ที่กำลังแบบติดตามแล้วก็กำลังอินอยู่อะไรเงี้ยครับ
โหสร้างปรากฏการณ์การทวีตหลายๆ อย่างที่เขา ใช่ซึ่งเขาก็เขาเรียกว่าอะไรเดียเขาก็สนับสนุนพวกเราเต็มที่มากๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งที่ทำให้แฟนๆ
ค่ะ
ทุกคนที่ชอบที่เรื่องนี้แล้วก็ชอบอาจจะติดตาม TayNew มาตั้งนานแล้วเนี่ยมาเจอกัน
อืม
เป็นแบบว่า
ที่งานที่คอนเสิร์ตนี้
โพก้าอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช
ก็เลยแบ่บว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่ตอบแทนทุกคนให้หายคิดถึง
ใช่ครับ
ติดตามผ่านหน้าจอแล้วก็มาเจอตัวจริงกันได้ด้วย
ใช่
ครับผม
กับโปรเจกต์นี้
ก็เลย จะมีคอนเสิร์ตกัน
ครับ
ครับผม
ครับผม
Polca Time Traveling Concert ครับ
อืมแล้วก็เราไม่ได้ทำคอนเสิร์ตกันมานานแล้วด้วยครับหมายถึงว่า
ซึ่ง ใช่เพราะ
ในแบบสองคน
มาเออถ้าสองคนอ่ะนานแล้วตั้งแต่ Polca The Journey ซึ่งนานมากแล้ว
นี่กำลังจะพูดถึงคอนเสิร์ตนี้เลยเพราะว่าจริงๆคือถ้าใครที่ติดตามพี่เตพี่นิวมาเนาะแล้วก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่สมัยพีทเก้า
ครับผม โอ
ก็ต้องเคย้แบบว่าเขาเรียกว่าเคยมาเจอที่คอนเสิร์ต Polca The Journey แล้วแต่
ครับ
ครับ
มารอบนี้เนี่ยชื่อคอนเสิร์ตว่า Polca Time Traveling Concert
ครับผม
ใช่
มันอะไรยังไงกับชื่อนี้
คือตอนแรกคือเหมือนจำได้เลยเราอยู่ในรถกันแล้วก็เหมือนคิดว่าจะมีเขาเป็นธีมคอนเซปต์ไหน
มีหลายธีม
ซึ่งตอนแรกเรา
มี feel นิทานก็มีครับ
คิดว่าเป็นแบบ ตอนแรกเออคิดเป็น fairy tale คิดเป็นมี evolution ด้วยสวยเป็น
ใช่
evolution ที่เป็นรูปลิงพัฒนาเป็นคนอะไรเงี้ย
พัฒนาการหรือแบบอะไร
เรียกไงว่านั่งรถแล้วก็ฟุ้งขึ้นไปเรื่อยๆอย่าง
ใช
สุดท้า
่
นี้
ยก็ออกมาเป็นเนี่ยนะครับ time traveling ก็คืออาจจะแบบย้อนกลับไปในอดีตหรือในอนาคต
ข้ามเวลาไปอะไรเงี้ย
หรือว่ามีก็มีอยู่
แบบในอดีตอดีตเคยเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงแล้วอนาคต
จะมีทางถ้าใน ใช่
อนาคต
จะเป็น
ก็
จะเป็นยังไ
ยังไง
คือถ้าเป็นแบบโรงเรียนสอนพิเศษภาษาอังกฤษก็จะมีทั้ง
ง
past
past present แล้วก็
past present แล้วก็ simple
simple
ใช่เอ้ย
แล้วก็
future
past เออใช่ใช่ครับ
future เป็น feel แบบว่าให้เห็นระยะเวลาไทม์ไลน์ของ TayNew ด้วยอะไร
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าในช่วงที่ TayNew ได้ทำงานด้วยกันรู้จักกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็พาแฟนๆ
อืม
ครับผม
ไปย้อนรำลึกให้หายคิดถึงกับวันเก่าๆแล้วก็มาพูดถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
ใช่
ครับผม
เพราะว่าแน่นอนว่าตอนนี้ก็คือซีรีส์Cherry Magic ก็คือ on air จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
จบแล้วเพิ่งจบไปประมาณ
วันที่ 2 มีนา
2 วีคมานี้ใช่ครับ
อืม
แต่ว่ากำลังถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่กันอยู่
ใช่
แต่
เนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งถ่ายมาครับ
ก็คือเรียกทำงานกันทุกวัน
ใช
ต่อเนื่องต่อ
เลย่
ใช่
เนื่องใช่
เพราะจริงๆเอาจริงๆคือสำหรับตัวอะไรนะชื่อเรื่องว่า
บ้านหลอน
บ้านหลอน on Sale
ใช่
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนจับตามองแต่เห็นบอกว่าเรื่องนี้
Peaceful Properties ครับ
เหมือนจะไม่ใช่ซีรีส์ที่เราจะคู่กันหรืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
เออมันไม่ใช่เชลซีอ่ะมันเป็น
นี่
นิวไทยนิวเล่า
ดูทรงจะแหลงใต้หลายรอบแล้ว
จริงเหรอสัมผัสได้เลยเหรอ
มันติดสำเนียงไงเข้าใจไหม
ใช่ จะแหลงใต้
แล้วเมื่อกี้เพิ่งดู
จะแหลงใต้หลายรอบแล้ว
คอนเทนต์หนึ่งมาในรถ
แล้วเมื่อคืนเพิ่งไลฟ์สดแล้วพูดใต้ทั้งไลฟ์
ไม่แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เพิ่งแบบเมื่อกี้เกิดขึ้นในรถเลยแต่ถามนิวว่าแบบเอาเราคนใต้เขาพูดอย่างนี้แล้วมันแบบมันมีเพื่อนโพสต์ว่าแบบนี่แหละนิวก็บอกไม่รู้เพราะนิวไม่ค่อยได้พูดเดี๋ยวนะ
คำว่าอะไรคำว่าอะไร เจมส์มาพูดเจมส์พูดบ่อยมาก
อ่ะเนี่ย
อะไรเรายกตัวอย่าง
เจมส์คือคนใต้100%เลยพี่เต
เดี๋ยวนะเพิ่ง จุดแต่ว่าคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้
มันเป็น basic มาก
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
จริงเหรอ
นี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
คือสมมติว่าพี่เตว่าเฮ้ยวันนี้เจมส์กินข้าวยังกินแล้วแต่ว่า
เห็นปะนิวก็ไม่รู้ แต่ว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรคือแต่คำลงท้าย
อ๋อแต่ว่านี่คือพูดเราอันนี้เคยได้ยินอาจจะพูดอย่างเงี้ยแต่ว่า
เป็นคำลงท้าย
หรออย่างนี้ก็ได้เห
กับเบอร์
คำ
รอ
เบอร์ว่าเบอร์เบอร์
ลงท้าย
เบิร์เคยได้ยินอ่ะเบิร์กับทีเคยได้ยินที
กินแล้วเบอร์
ทีแบบไม่เอามาที
ไม่ทีเอออันเนี้ยพี่เพื่อนคนใต้ชอบพูดทีกับเบิร์แต่ว่า
เข้าใจแต่ว่านี่คือเยอะมากนะ
แต่ว่าไม่เห็นเคยได้ยินแล้วมีนี่เมื่อนั้นคืออะไร
เมื่อ โอ้ยเมื่อนั้นนี่คือมันลึกมากเลยอะเมื่อนั้นลึก
เมื่อนั้น
หรืออะไรกันอะไรหรือ
มาก
ถ้าหัวนอน
ถ้าหัวนอน
อะไรนะ
ฮะ
ง่วงนอนค่ะ
เขา
เนี่ยอะไรไม่นะ
ง่วงนอน
ทำเท่า
ทำเท่าว่าแบบ
ทำท่าว่าถ้ามันเก่งอ่ะ
คือคำเท่านี่คือแปลเป็นคำภาษากลางได้เลยคำว่า
โอเคนอกเรื่องแป๊บเดียวหมดแล้วกลับ
คนใต้จริงปะเนี่ย
กลับมาที่คอนเสิร์ตของเรา
มา
โอ เค
กลับมาที่คอนเสิร์ตของเราเพราะว่าจริงๆคือหลายๆคนก็จะตามดูคอนเสิร์ตนี้เพราะว่าเห็นบอกว่านอกจากพี่เตกับพี่นิวจะเป็นคนแบบว่าพ่นคอนเซ็ปต์ออกไปแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบโลโก้เอยอะไรเอยก็เป็นคนแบบว่า
time traveling กันต่อ
ใช่ก็วันนั้น
ใช่ใช่ใช่
บีฟเองด้วย
นะวันที่ถ่ายคอนเซปต์นะครับเขาก็มาถามว่าโลโก้ไงซึ่งเตกับนิวอ่ะ
ตอนแรกเขาทำมามีให้เลือกระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สวยแล้วแต่ว่าแบบเราอยากจะแบบเติมนู่นเติมนี่เข้าไป
ค่อย ก็ อืม เราก็ brief ไปเลยซึ่งยังไงเดี๋ยวเตจะเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าอยากจะทำมันจะมาเองแต่ถ้าสมมติแบบสมมตินะวันนี้บอกเดี๋ยวคิดมาให้หน่อย
ให้ไปทำมา
คิดไม่ออก
เรา มันจะถ้าให้รีบๆเราจะคิดไม่ออกแต่ตอนนั้น
เข้าใจ
ไม่ใช่คิดไม่ออกด้วยต่อต้านไม่เอาไม่ทำ
เหมือนแบบ
ไม่เอาไม่ทำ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 ไม่คิดแต่ถ้าสมมตินั่งขับรถอยู่บางที่มันเฮ้ย
ใช่ ใช
อ่
ใช่แต่ว่าวัน
แวะขึ้นมา
า
นั้นมันโชคดีพอดีที่เรานึกออกพอดีก็เนี่ยก็เลยบอกที่บอกไปในเหมือนเคยทวีตไปแล้วว่าแบบอยากได้ texture ให้เป็นเหมือนเกี่ยวสิ่งที่เกี่ยว
ใส่ขนใส่
เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็น feel เหมือนแบบผิวพื้นผิวของอย่างเช่นพื้นผิวของหมีขาวก็เป็นตัว P หรือตัว P ตัว O เป็นออโรราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็คือเราก็
เพราะ polar ใช่ไหมออโรราแล้วก็
ใช่
ออกตัวออก้าตัวอะไรตัว A
ใช่เพราะหมีขาวกับปอก็มันก็จะมีมันมีที่ที่บรรจบกันได้อยู่ก็เนี่ย ทั่วโลกน้ำแข็งมีอะไรเงี้ยมันจะเป็นอยู่ใน
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
ใกล้ๆกันนะ
ก็คือง่ายๆว่าก็คือเราก็
ใกล้ๆกัน
แต่รู้ใช่ไหมว่าออก้านิสัยไม่ดี
เป็นตัวของตัว อุ้ย
รุดอย่าตัดสินง่าย
มันไม่ได้ว่าไม่ดีทุกตัว
ๆใช่เขาก็
อ๋อ
เห็นไหม
ต้องมีตัวที่นิสัยไม่ดีบ้างแต่ตัวนั้นมันอาจจะเด่นไง
แล้วมีข่าวที่ใส่ดีไหม
อะไรนะ
มีข่าวที่ใส่ดีไหม
มีแย่ๆก็เยอะ
แต่มีตัวนี้นี่ใส่ดี
<laughs> เออ
กลับมาหน่อยอย่าเพิ่งตีกันเพราะว่าจริงๆใน
โอเค
teaser ก็เห็นว่าตีกันเยอะมากเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง teaser ก็คือถ่ายทำออกมาเป็นตัวคอนเซ็ปต์ของตัวคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
อือฮึ
ใช่ครับ
เล่าบรรยากาศมาถ่ายทำหน่อยได้ไหมคะ
อ่าก็ มันก็จะเป็นวันที่เหนื่อยๆวันหนึ่งอะเนอะ
อยากรู้ว่าตัวละคร
อ๋อวันนั้นเราไป
ไม่หรอกมันสามอย่างในวันเดียวมันก็จะแบ่บแน่นๆหน่อยเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนชุดเห็นไหมมันจะมีแบบชุด
ใช อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเป็นแบบว่าเป็นพีเก้าด้วยแล้วก็
นี้ชุดนั้นชุดนี้ ใช
โอ้
เป็
่
ยเออมีพีเก้าด้วย
นตัวที่เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรขับ time machine
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็
คือมันเป็นคนที่มาจากโลกอนาคตด้วยแล้วก็มีคนที่อยู่กับมา
เมื่อแต่เราขอบคุณทางทีมงานมากที่แบบเขาเรียกเขาลงทุนกับ production ให้เรานะเป็นแบบ
ถูกถูกถูก
ไอ้ตรงชื่ออะไรนะศูนย์ที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเวลา
ไอตัวที่เป็นแบบ
เขาก็สร้างเขาก็ทำมาให้
อ่า
control
เราดีเลยนะเออแบบ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนรู้สึกเหมือน
เก่ง
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนี่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ตัวเองเป็น ซูเปอร์แมนนะหรือว่า
เออเป็นแบบอยู่ในหนังซูเปอร์ฮีโร่
เพราะตอนพอไปดูตอนแรกอุ้ยเขาก็นี่เนาะแบบเซต
เออ
ใช่ใช่
ฉากดีเหมือนกันก็เลยชอบชอบ
ใช่
มันมียุคอะไรบ้างนะถ้าเราไปเรียงใน teaser แล้วมันจะ
ไม่เอาอันนี้เอาใน teaser นะในซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ในแบบคอนเสิร์ตจริงอาจจะแบบ
เอา teaser
ไม่ได้เกี่ยวกัน
เรา
อาจจะไม่
อาจจะเออเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้แต่ว่าถ้าใน
ใช่
teaser เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ยุคแบบ
ดิสโก้
มียุคดิสโก้ที่มันจะมีความแบบเฟี้ยวฟ้าวหน่อยมีความ
ยูดิสโก้
อ่าเพลงมันก็จะ
สนุกความ joy
ที่แบบว่าไฟดับแล้วก็
เป็นแบบยุคนั้น
อ่า
ไปซ้อมในลูกบอ
ใช่
ล
กับเป็นยุคแบบยุคโบราณยุคแบบเก่าหน่อยอะยุคแบบ
ไอ้บัลเล่ที่เต้น
อ่าใช่ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยเต้นคู่กันเป็นยุคแบบว่าย้อน
ตอนนั้นยุคเรเนซองส์เลยกลับไปนู่นเลยอะ
ใช่ อะไร ไม่ถึงเรเนซองส์บ้างไม่น่าจะถึงไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็จะมียุค
อะไร เออ feel โรมันโรมันเลยโรมัน
แล้วก็มียุค มันเป็น feel ฝรั่งเศสนิดนึงป่ะ
อ่าอ่า
เออแล้วก็มียุคพีเก้าอ่า
พีทเก้าซึ่งยุคนี้เอาจริงๆคือเหมือนแบบ
อ่า
ไม่ค่อยเข้าปากกันแล้วป่ะคือตอนเรียกพีทเรียกเก้าแล้วมันดูแบบเอาจริงๆป้าเจมเป็นแฟนคลับพี่เตพี่นิวนะ
<laughs>
จริงเหรอ
อ่า
คือเจมาดูซีรีส์พี่เตพี่นิวเรื่องแรกจำได้คือยังเรียนไม่จบ
โห
ใช่ตอนมหาลัย
ตอนนี้ก็ยังเรียนตอนนี้จบยังครับ
ตอนนี้จบแล้วสิหมายถึงว่า
เอาจบแล้ว
<laughs>
ตอนดูพีเก้า
<laughs> ไม่นึกว่าเรียนปริญญาเอกอะไรอยู่ไง
no พีเก้าเวอร์ชันแรกที่ดูคือตอนนั้นเรายังเรียนไม่จบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นเรื่องราวของแบบเฮ้ยมันแบบมันจิ้นมาก
อืม
อ่า
มันแบบจินตนาการสุดๆเลยอะไรเงี้ยเติมเต็มความฝันอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
จนกระทั่งแบบว่าเป็นแฟนกับพี่นิวมาตลอดแล้วก็จนกระทั่งมามีซีรีส์ล่าสุดเชอรี่เมจิกก็ได้มีโอกาสดูเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครมันเปลี่ยนไปเยอะมากกับพี
อ่า
อืมมันเขาเรียกว่า
เก้าอะไรเงี้ย
มันโตขึ้นไปเลยคนละแนว
มันแบบ เออ ไม่เออมันแบบไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ไม่เหมือนกันเลยระหว่างพีเก้ากับ
อืม
การอาชิอะไรเงี้ย
แล้วโทนเรื่องมันก็จะต่างกันนะเพราะ
จริง
ถ้าเกิดดับบูคิสล่าสุดจะเป็นเหมือน feel เหมือนแบบเหมือนเป็นแฟนกันแล้วแล้วก็เหมือนแบบมีเรื่องทะเลาะกันอะไรปัญหากันอะไรก็คือโทนจะแบบออกแนวแบบเครียดเครียดสะท้อน
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
สังคมอะไรบาๆนิดหน่อยแต่ ส่วนของ Cherry Magic
เป็น coming of age ประมาณนี้
อืม Cherry Magic มันก็จะแบบอบอุ่น feel แบบโตขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ feel ก็จะเป็น vibe ของคนทำงานสังคมในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่พี่เตเขาก็ยังส่ง character เป็นคนเท่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะแบบซีรีส์เรื่องไหนก็ตามอะไรเงี้ย
ใช่
มันแต่ละคนละแบบนะพีมันจะแบบเฮียวเฮียวมันจะแบบมันจะ
แต่พีทมันจะเคี้ยวหน่อยมันจะแบบว่า
อาจจะมีความแบบ
อืม
aggressive บางอย่างแต่ว่าแต่กำลังเขาจะเป็นคนแบบอบอุ่น Mr. Nice Guy อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะ character ไหนก็ตามแฟนคลับก็ support เราเต็มที่
โอ้ขอบคุณครับ
ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการแบบ support เขากลับไปด้วย
ใช่ใช่
ใช่
เขาจะได้มาเจอกันแต่เห็นบอกว่าในคอนเสิร์ตของเรามีแขกรับเชิญด้วยไม่ใช่แค่พี่เตกับพี่นิวสองคน
ใช่ก็ที่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้เราต่อยอดมาจาก Cherry Magic แล้วก็เอาน้องๆที่อยู่ในเรื่องนั้นมาเลย
ที่ ที่มีแน่ๆผมคิดว่า อืม ทีมงานจาก Cherry Magic มาครับ
ใช่
ก็มีเนี่ยครับมาร์คจูเนียร์แล้วก็
แจนซิง
ซิงกับแจนใช่
ใช่ซึ่งเอาจริงแต่ละคนอ่ะ ก็มีความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นทั้งนั้นเลยนะจริงๆแล้วอ่ะแบบ
เออ
ใช่
ซิงเงี้ยแบบโอ้โหเรียนร้องเพลงมาจนบรรลุแล้วนะ
ซิงก็ร้องเพลงมาเยอะมาก
เล่นกีตาร์ก็ได้มาร์คนี่เขาก็ในเรื่องเขาก็ต้องเป็นนักเต้นเห็นป่ะเออจูเนียร์ร้องเพลงเพราะมากนะ
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
เออ
ใช่
แจนเขาก็อยู่ซิซี่อยู่แล้ว
แจน คือเกิร์ลกรุ๊ปนะเออเห็นป่ะทุกคนมีของหมด
เออ เดี๋ยวนะตอนนี้เราเหมือนพ่อกับแม่ที่มานั่งขายลูกเหมือนกันนะว่าเฮ้ยพวกเด็กๆ
ใช่
ก็กะ
ที่เราพ่วงมาทีมงานเรามันแน่นนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็กะว่า
ไม่เราจะได้มาบอกไงว่า
กะว่า กะว่าจะแบ่ง part หนึ่งให้เขาไปเลยแล้วเราก็ไปนั่งพัก
ใช่ ว่าอย่าเออ
เราไปนั่งพักนั่งดูเอา
โอเคแต่ว่าอยากรู้ว่าณตอนนี้สำหรับตัวคอนเสิร์ตนี้การซักซ้อมหรือว่าการวางคอนเซ็ปต์อะไรไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ
ก็อยู่ในช่วง จริงๆอะมันยังไม่ถึงฤดูของการที่จะเข้าสู่ phase การซ้อมอย่างจริงจังแต่ว่า
อืม
เราวางคอนเซปต์ไว้เพื่อให้ตอนถึงใกล้ๆเวลาเราจะได้ไม่แน่นมากอะไร
ไม่ตื่น
ค่ะ
เงี้ยซึ่งแต่ก็วางเหมือนวางสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป
อืม
คอนเซปต์ในหัวไว้แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้รอคุยกับทีมงานอยู่ซึ่งทีมงานเขา
ว่าแบบอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเกิดขึ้นไม่ได้
ว่าจะอะไร match กันได้บ้างอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอเอาสองสิ่งมาเจอกันเลย
จริงมันมีหลายเรื่องไงมันหลายแบบความเหมาะสมเรื่องงบเรื่องนู่นเรื่องหลายแบบถูกป่ะเรื่องเวทีของเราก็คือมีจัดเวลาแล้วก็แบบ
อืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม
จะทำอะไรกับเวทีได้บ้างหรืออะไรเงี้ยครับก็มีหลายอย่าง
ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่ามันเหมือนมีคนหลุดออกมาว่าเวทีจะเป็นรูปแบบ
มันคือเขาเป็นรูป
ชื่อว่าน้องน้องโพกาซัง
ตอนจองเลยใช่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็จับตามอง
ครับผม
ขายบัตรวันไหนอะไรยังไงพี่เตเล่าให้ฟังหน่อย
ขายบัตรวันที่ 16 มีนาคมนี้ครับวันเสาร์นี้แล้วนะครับก็เปิดขายตั้งแต่
ค่ะ อืม
10 โมงตรงครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับแล้วก็จะมีบัตรในดูแบบ live streaming ด้วยครับ
อ๋อคืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็ดูได้
ใช่คือแบบบางคน่แบบไม่ได้สะดวกเดินทางเข้ามาแต่ว่ายังอยากรับชมอยากดูแบบเต็มๆอยู่อะไรเงี้
ใช ใช่
ค่ะ
ยก็สามารถซื้อบัตรแบบ live streaming ได้หรือว่า ไม่ใช่หรือว่าอะไรก็ มาเจอกันได้วันที่ 27 เมษายนครับเป็นวันเสาร์ครับผมเผื่อใครแบบไม่รู้ว่าเป็นวันไหน
อืม
หรือว่าถ้าใครนะครับซื้อบัตรแบบไกลสุดแล้วมองไม่เห็นก็ซื้อ live streaming อีกที
นั่งดู
ดูข้างในคอนเสิร์ตก็ได้
ก็ดูได้ด้วยเช่นกัน
ก็ดูได้ด้วยแต่ว่า ถูกปะก็ดูได้ด้วยแต่ว่า
ถูก ดูได้แต่ว่าอ๋อได้คนใต้คนใต้
แต่ว่า ก็ดูได้ด้วยแต่ว่า
ก็นั่งรออยู่ว่าแต่ว่าอะไรวะอ๋อโอเคพูดแบบคนใต้
เห็นปะเข้าใจคนกลางเลยเห็นปะเธอยังงงเองเลยพอฉันพูดเธอยังงงเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นอกจากทุกคนจะได้ไปดูโชว์ในคอนเสิร์ตแล้วแน่นอนว่าคอนเสิร์ตของเราก็ยังมี
ครับ
benefit อื่นๆอีก
ใช่ครับ
อาทิเช่นการถ่ายรูป4 ต่อ 2ก็คือหมายความว่าแฟนคลับ4คนแต่รูปพี่นิวกับพี่เต2คน
อืม แฟนคลับสองคน
แฟนคลับ2คนแล้วก็
แล้ว
คุณเล่นคุณเล่น
พวกพี่สี่คน
แล้วเตนิวมันจะมี4คนได้ไงวะก็ไปเชื่อเขา เฮ้ย พลาดได้ไงวะเนี่ย
เคยเสียใจบ้างไหมที่เคยชื่นชอบตอนนั้นอ่ะ
ไม่เคยเสียใจเลย
โอ้ย
ไม่เคยเสียใจเลย
แต่ตอนนี้เสียแล้ว
ไม่เคยเสียใจเลยแล้วจะบอกให้นะว่าชื่นชอบพี่เตพี่นิวจริงๆเพราะว่า
ตอนนี้เสียแล้ว เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาจริงๆอะอย่างพี่เตเนี่ยคือเราก็ชื่นชอบด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะผลงานของพี่เตความสามารถอะไรเงี้ยแต่อย่างพี่นิวนี่คือ อะเมื่อก่อนพอไอจีคนเดียวดาราใน GMMTV คือ
จริงเหรอเป็นเมนนิวี่
พี่บ่าวอ่ะพี่บ่าว
เมนิวี
โอ้ย
แล้วมันมีโอกาสครั้งหนึ่ง
ยังไม่กอดเขาอีก
มีโอกาสครั้งหนึ่ง โอ้ยไม่ต้องก็ได้พี่ไม่ต้องก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่แล้วโทษนะประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ชอบแบบอ่ะเหมือนแบบแม่ที่แบบจับท่าลูกแล้วจะพูดคุยกับแบบเพื่อนต่ออ่ะนายโทษนะ
อ่ะพูดต่อเลยเชิญ
แล้วตอนนี้แฟนคลับอ่ะ
ครับผม
จะถล่มด่าน้องนะ
ไม่ด่าไม่ด่าโพก้าใจดีจะตาย
อะไรนะ
จริงผมก็ใจดี
โพก้าใจดีจะตาย
พวกอะไร
ใจดีแบบแยกเขี้ยวอ่ะ
มากลับมาที่คอนเสิร์ตเราสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
benefit การถ่ายรูปเป็นรูปแบบว่าเขาเรียกว่ารูปกรุ๊ปเป็น
อ่าฮะ
photo group อยากให้แบบพี่เตกับพี่นิวลองแบบว่าโพสท่าสัก3ท่า ซ้อมๆไว้ก่อนเผื่อแฟนคลับถ่ายรูปด้วยอย่างนี้
นี่ท่าที่เกิดขึ้นบ่อยนะท่าเป็นพวกนี้
เอาท่าบ่อยๆท่าบ่อย
ท่านี่
หรือไม่ก็คือแบบเหมือนแบบบางทีก็เป็นอย่างนี้
ท่า
แล้วก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้
อ่า อ่า
ท่าที่สองท่าที่สอง
นี่นี่
อ่า
ท่าที่สามอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
ไม่นกกินน้ำใช่ป่ะนี่นกกินน้ำป่ะเนี่ย
นกกินน้ำหรอ
ไม่ใช่ใช่ป่ะนกกินน้ำมันทำท่าอะไรนะ
โอ้โหเป็นการเป่ายิงฉุบที่แก่มากเลยนกกิน
เขาชอบเล่นกัน
ไม่นี่เขาเป็นคนสอนเตไม่รู้จักเหมือนกัน
น้ำอ่ะ จริงเหรอคนใต้ไงแน่นอนวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่เตพี่นิวมาฝากคอนเสิร์ตของเราก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า Polca Time Traveling Concert นั่นเอง
ครับผม
ครับ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่าสามารถมาเจอกันได้วันที่เท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง
วันที่ 27 เมษายนนี้ครับผมก็เปิดขายบัตรวันแรกวันที่ 16 มีนาคมนะครับเวลา 10 โมงนะครับผม
แสดงว่านี่คือเขาเรียกว่าขายบัตรแล้วนะตอนที่เรา on air นี่ก็ใกล้ขายบัตรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาซื้อบัตรกันเยอะๆจะได้มาเจอกันเนาะอยากให้พี่นิวกับพี่เตนะฮะร่วมกันแบบว่าอวยพรแฟนคลับเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่ากลัวกดบัตรไม่ทันบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ อืม
อวยพรแฟนๆหน่อย
ครับก็
ยะถาวะเนี่ยใช่
วาริวา
ก็ขอให้กดทัน <laughs> ยังไงดีอะก็
ไม่ก็จริงๆบัตรมันก็มีจำนวนของมันใช่ไหมครับแล้วก็จริ่งๆก็จะมีแบบหลายๆโซนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่จริงๆก็เข้าใจว่าบางคนก็อยากจะแบบอยู่โซนหน้าๆอะไรก็อาจจะต้องแย่งชิงกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ใช อืม แต่จะบอกว่านี่เป็นคอน ถ้าเรียกเป็นคอนเสิร์ตอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเป็น fan meet นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น
แฟนมีใช่
อ๋ออันนี้เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเลย
คอนเสิร์ต ก็เป็นคอนเสิร์ตของเตนิวครั้งหนึ่งที่
อืม
อยากให้ทุกคนมาเจอแล้วมันก็ยังมีเขาเรียกว่าความแบบ energy ของการที่เราเพิ่งมีกิจกรรมร่วมกันมาเพิ่งดูซีรีส์
อืม
Cherry Magic กันจบมาเพิ่งกำลังอยู่ในช่วงแบบ hype อยู่เนี่ยก็
อืม
เป็นช่วงที่คิดว่าถ้าเจอกันมันน่าจะสนุกมากเลยก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆครับแล้วก็
ใช่ อืม
ขอให้ทุกคน
กดได้
กดบัตรให้ทันกดบัตรได้นะครับ
ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้ตำแหน่งตรงไหนอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว อยากให้คน ไม่นิสัยไม่ดีแย่งไปเยอะมันจะมีคนที่ชอบทำ
เข้าใจคนที่กดไปแล้วไปปล่อยราคาแพง
จริง
เออใช
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่แล้วปล่อย่ไปขายด้วยใช่ไหมครับแล้วยังมีโกงกันด้วยอะไร
แบบ
ใช่
เงี้ยเยอะครับ
ไม่ได้บัตรจริงๆอะไรอย่างนี้ก็
อย่าทำนะครับ
ขอให้ทุกคนกดบัตรได้วันนี้ขอบคุณพี่เตพี่นิวมากๆครับ
ได้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเจมส์ครับ
ขอบคุณ